กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชื่อว่าหมู่บ้านโพนทอง ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นั้น ตั้งอยู่ในดินแดนชนบทอันห่างไกล แต่ก็เต็มไปด้วยธรรมชาติ และสภาพแวดล้อมอันสมบูรณ์ ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่อันเรียบง่าย พวกเขาก่อสร้างบ้าน จากไม้หรือสร้างกระท่อมไม้ไผ่เพื่ออยู่อาศัย ชาวบ้านแห่งนี้ทำอาชีพเป็นเกษตรกรโดยส่วนมาก และในหมู่บ้านแห่งนี้นั้น มีชายคนหนึ่งชื่อว่าปราโมท เขาเป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างกำยำล่ำสัน เพราะว่ามีอาชีพเป็นเกษตรกร ทุกๆวันปราโมทจะต้องออกไปทำไร่ไถนาอยู่ที่นาข้าวของตนเอง เขาจะต้องออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่และพกอาหารเช้าและอาหารกลางวันไปด้วย เพื่อที่จะได้เริ่มทำงานในไร่ตั้งแต่หัววัน ถึงแม้ชายหนุ่มจะเป็นเกษตรกรที่มีอาชีพแสนจะธรรมดา แต่ในเบื้องลึกจิตใจของเขานั้น เขารักการผจญภัยมากเหลือเกิน เขามักจะมองออกไปในท้องทุ่งกว้าง ซึ่งมีหุบเขาจรดอยู่ที่ขอบปลายฟ้า บางครั้งเขาก็นึกเหมือนกันว่า ในโลกนี้ยังมีดินแดนอื่นอีกไหม ที่จะมีเรื่องมหัศจรรย์น่าตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจสำหรับเขา และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ปราโมทได้ไปอยู่ในไร่อีกครั้ง เขาทำงานจนถึงช่วงเที่ยงวัน จึงได้กลับมานั่งพักผ่อนอยู่ที่กระท่อมปลายนา ชายหนุ่มได้แกะห่อข้าวกลางวันออกมารับประทาน ซึ่งวันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวกับไข่ต้ม และมีผลไม้เป็นแตงโมที่เขาเก็บมาจากสวนหลังบ้าน ในขณะที่เขากำลังรับประทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยอยู่นั้น ก็มีนกแก้วตัวหนึ่งบินมาจับอยู่ที่ราวไม้ขอบกระท่อม มันมองมาที่ปราโมทด้วยความสงสัย ส่วนตัวเขาเองก็รู้สึกแปลกใจเช่นกัน เพราะว่าโดยปกติ ในท้องนาท้องไร่แบบนี้จะมีแต่อีกา ไม่ได้พบเจอนกแก้วได้บ่อยๆ แก้วจ๋า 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 เจ้านกแก้วทักทาย พลางเอียงคอไปมา ว่าอย่างไรล่ะ พ่อนกแก้ว เจ้ามาที่นี่ได้ยังไง ปราโมททักทายด้วยความเป็นมิตร เขาเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาต่อสัตว์เล็กสัตว์น้อยอยู่เสมอ เจ้านกแก้วไม่ตอบ หากแต่ว่ามันจ้องมองมาที่แตงโม ซึ่งวางอยู่ในจานข้าวของชายหนุ่ม เมื่อปราโมทเห็นดังนั้นก็รู้ว่า เจ้านกแก้วตัวนี้มันคงหิว และอยากกินแตงโมเป็นแน่ เจ้าอยากกินแตงโมไหมล่ะ ปราโมทถามมันขึ้น แล้วก็หยิบแตงโมขึ้นมาชิ้นหนึ่ง จากนั้นก็นำไปวางไว้ใกล้ๆกับนกแก้ว เจ้านกแสนรู้ไม่รอช้า มันรีบกระโดดลงมา แล้วก็กินแตงโมชิ้นนั้นอย่างอร็ดอร่อย กินซะนะ เจ้านกแก้ว ที่บ้านของฉันมีแตงโมอยู่เยอะแยะ วันหลังจะเอามาแบ่งให้กินอีก ชายหนุ่มบอก เขารู้สึกเอ็นดูนกแก้วตัวนี้เป็นอย่างมาก เมื่อนกแก้วกินแตงโมเสร็จแล้ว มันก็มองหน้าปราโมทแล้วก็กระพริบอีก 2-3 ครั้ง เหมือนแสดงอาการดีใจและขอบคุณ แก้วจ๋า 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 มันส่งเสียงร้องอย่างร่าเริง แล้วก็บินหายไป เมื่อชายหนุ่มเห็นดังนั้นก็รู้สึกแปลกใจเช่นกัน นกแก้วตัวนี้มันมาจากไหน เพราะในหมู่บ้านแห่งนี้เขาไม่เคยเห็นใครเลี้ยงนกแก้ว ปราโมทได้แต่เก็บความสงสัยไว้กับตัวเอง ในวันต่อมา เขาก็ได้ทำงานในช่วงเช้า เขาได้ใช้เวลาในการผันน้ำเข้านา และถอนหญ้าวัชพืชต่างๆ ที่ขึ้นอยู่ในผืนนาของเขาออกจนหมด กระทั่งช่วงพักเที่ยง ปราโมทก็ได้กลับมานั่งที่กระท่อมอีกครั้ง เขาแกะห่อข้าวออกมารับประทาน แล้วก็นำแตงโมที่ปลูกจากสวนหลังบ้านมาด้วย หลังจากที่ชายหนุ่มเริ่มรับประทานอาหารได้ไม่นาน เจ้านกแก้วก็ได้บินกลับมาหาเขาอีกครั้ง ซึ่งในคราวนี้ นกแก้วได้บินมาเกาะที่ไหล่ของชายหนุ่ม มันไม่มีท่าทีหวาดกลัวอะไรเลย ดูเหมือนว่ามันรู้ดีว่ามนุษย์คนนี้ไม่มีภัยอันตรายใดๆสำหรับมัน มาแล้วเหรอ ปราโมททักทาย เขาใช้มือลูบไปที่ปีกของมันอย่างแผ่วเบา ซึ่งเจ้านกแก้วก็เอียงคอไปมาราวกับว่ามันพึงพอใจในสัมผัสนั้น แก้วจ๋า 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 เจ้านกแก้วสีสวยส่งเสียงทักทายเจ้แจ้ว ชายหนุ่มจึงหยิบแตงโมขึ้นมา ไปวางไว้บนพื้นของกระท่อมใกล้ๆตัว เจ้านกแก้วรีบโฉบลงมาแล้วจิกกินแตงโมอย่างอร็ดอร่อย เป็นยังไงบ้างพ่อนกแก้ว ชอบแตงโมจากสวนของฉันไหมล่ะ ฉันปลูกเองกับมือ รสชาติหอมหวานชื่นใจเลยละ นกแก้วกระพือปีกเสียงดังผับๆราวกับว่ามันดีใจที่ได้กินแตงโมของชายหนุ่มคนนั้น มันจ้องมองด้วยดวงตาแป๋วมาที่ปราโมทชายหนุ่มจ้องมองกลับแล้วก็พูดว่า เจ้าโชคดีเหลือเกินที่เกิดเป็นนก เพราะมีปีกบินไปไหนก็ได้ ถ้ามีปีก ฉันก็อยากจะบินออกไปท่องเที่ยวในโลกกว้างเหลือเกิน คงจะมีดินแดนมหัศจรรย์ให้ค้นหาอีกเยอะ นกแก้วหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง เหมือนกับว่ามันกำลังรับฟังสิ่งที่ชายหนุ่มนั้นพูดออกมา หลังจากนั้นมันก็ผงกหัวแล้วก็บินกลับไป ในวันรุ่งขึ้น ปราโมทก็ได้เดินทางมาที่ไร่แต่เช้าตรู่ เขาทำงานทุกอย่างตั้งแต่หว่านเมล็ดพันธุ์ข้าว รวมถึงหว่านปุ๋ยที่เก็บมาจากขี้วัว เพื่อนำมาบำรุงใส่ท้องนา ในวันนี้เป็นวันที่อาทิตย์ทอแสงแรงกล้า ชายหนุ่มทำงานได้สักครู่หนึ่ง เขาก็รู้สึกอ่อนล้าเพราะความร้อนจากแสงแดด จึงได้กลับเข้ามานั่งพักในกระท่อมปลายนา หลังจากที่ปราโมทได้พักผ่อนดื่มน้ำให้เย็นชื่นใจ ก็มองทอดสายตาไปในท้องนาที่มีต้นกล้าเขียวขจีกำลังงอกงาม แล้วเขาก็มองเห็นนกแก้วบินอยู่กลางอากาศ มันกำลังบินตรงมาที่กระท่อมแห่งนี้ ว่ายังไงล่ะพ่อนกแก้ว ปราโมทส่งเสียงทักทายพร้อมกับโบกมือให้ เจ้านกแก้วไม่รอช้า มันบินถลาลงมาเกาะที่ไหล่ของชายหนุ่ม และเอียงคอไปมาราวกับสื่อภาษาเป็นการทักทาย ทำไมวันนี้ เจ้าถึงรีบมาจัง ยังไม่ทันเที่ยงเลย อยากกินแตงโมใช่ไหมล่ะ เมื่อพูดจบ เขาก็แกะแตงโมออกจากห่อผ้า แล้วก็นำมาให้นกแก้วกิน เจ้านกแก้วใช้เท้าคีบแตงโมชิ้นนั้นขึ้นมา แล้วก็แทะกินอย่างอร่อย กินซะนะ เจ้านกแก้ว ฉันดีใจที่พ่อนกแก้วชอบกินแตงโมของฉัน สักครู่ต่อมา เมื่อนกแก้วกินแตงโมเสร็จ มันก็กระพือปีกแล้วก็พูดว่า ท่านจงตามข้ามาเถิด ข้าจะพาท่านไปสู่ดินแดนมหัศจรรย์ เพื่อเป็นการขอบคุณที่ท่านได้เลี้ยงแตงโมให้กับข้า อะไรกันนี่ พ่อนกแก้ว พูดภาษามนุษย์ได้เหรอ ชายหนุ่มรู้สึกตื่นเต้น ใช่แล้ว ข้าพูดภาษามนุษย์ได้ เจ้านกแก้วตอบ กระพือปีกผับๆอย่างพึงพอใจ และข้าก็รู้ว่ามีดินแดนมหัศจรรย์อยู่ที่ใด จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นพ่อนกแก้ว พาฉันไปทีที่ดินแดนมหัศจรรย์ได้ไหม ได้สิ ขอให้ท่านจงเดินตามข้ามาเถิด ข้าจะพาท่านไปในดินแดนแห่งนั้นเอง เมื่อพูดจบ เจ้านกแก้วแสนสวยก็ได้บินนำหน้าชายหนุ่มไป ซึ่งเขาก็เดินตามไปแต่โดยดี นกแก้วนั้นได้บินผ่านไปในท้องทุ่งนา จนไปถึงภูเขาที่อยู่เลยไกลออกไป ณ ที่นั้นเป็นเขตป่าไม้ที่หนาทึบ โดยปกติแล้วจะมีชาวบ้านบางคนเข้ามาหาของป่าในพื้นที่แห่งนี้เท่านั้น ภูเขาแห่งนี้น่ะเหรอ ดินแดนมหัศจรรย์ ปราโมทถาม เพราะเขารู้สึกว่ามันก็เป็นภูเขาธรรมดาที่เห็นอยู่ทุกวัน ไม่ใช่หรอกท่าน แต่ท่านจงมองไปที่ก้อนหินนั้นสิ ก้อนหินที่อยู่ตรงใต้ต้นไม้ใหญ่ ชายหนุ่มจึงเดินไปที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้ๆ แล้วก็พบว่ามีก้อนหินสีขาวสะอาดอยู่ก้อนหนึ่ง ส่วนหินก้อนอื่นๆในบริเวณนั้นล้วนเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลทั้งสิ้น ท่านจงหยิบก้อนหินสีขาวนี้ขึ้นมา แล้วอธิษฐานว่า ขอให้เส้นทางวิเศษจงปรากฏ ปราโมทไม่รอช้า เขาหยิบหินก้อนสีขาวนั้นขึ้นมา แล้วก็อธิษฐานทันที ขอให้เส้นทางวิเศษจงปรากฏขึ้นมาด้วยเถิด เมื่อชายหนุ่มอธิษฐานจบ ทันใดนั้นเองก็เกิดปรากฏการณ์อันแปลกประหลาด ภูเขาทั้งลูก และผืนป่าทั่วทั้งปฐพี เกิดอาการสั่นสะเทือนเลือนลั่น เหมือนกับแผ่นดินจะแตกแยกออกมา ในช่วงอึดใจต่อมา ต้นไม้ที่เป็นป่าทึบทั้งหลายก็แหวกออกจากกัน มีโพรงช่องหินที่ดูเหมือนเป็นอุโมงค์ตรงเข้าไปในนั้น ก็เหมือนทางเข้าที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน และไม่น่าจะมีชาวบ้านคนไหนเคยเข้าไปในอุโมงค์แห่งนี้ ท่านจงวางก้อนหินเอาไว้ที่เดิม แล้วก็เดินเข้าไปในอุโมงค์แห่งนี้เถิด ชายหนุ่มจึงได้ทำตาม เขาวางก้อนหินไว้ที่ใต้ต้นไม้เหมือนเดิม จากนั้นจึงก้าวเข้าไปในทางเดินที่เป็นแนวหมู่ต้นไม้ แบ่งออกเป็นสองทาง เมื่อไปยืนอยู่หน้าอุโมงค์ มันเป็นโพรงถ้ำหินขนาดใหญ่ที่ดูน่ากลัวลึกลับ เพราะมันดูมืดมิด ไม่รู้ว่ามันลึกเข้าไปเท่าไหร่ หากเข้าไปแล้วจะมีโอกาสได้กลับออกมาไหม ท่านไม่ต้องกลัวหรอก อุโมงค์แห่งนี้พาท่านไปยังดินแดนมหัศจรรย์ ข้าจะเดินทางไปกับท่านด้วย นกแก้วบอก เหมือนกับมันรู้ว่าตอนนี้ชายหนุ่มกำลังมีอาการหวาดกลัว เมื่อปราโมทได้ยินดังนั้น เขาก็รวบรวมความกล้าแล้วก็เดินเข้าไปในอุโมงค์ เมื่อเข้าไปในอุโมงค์กลับพบว่ามันเป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่มีหินงอกหินย้อยดูงดงามแปลกตา แท้จริงแล้วในอุโมงค์นี้ไม่ได้มืดมิดเหมือนในทางเข้า ทุกอย่างดูเป็นเหมือนมีแสงสว่างเรืองๆ อีกทั้งเจ้านกแก้วก็ส่องแสงประกายสีทองออกมา ราวกับว่ามันเป็นตะเกียงวิเศษที่บินนำหน้าชายหนุ่มไป ระหว่างที่เดินอยู่ในถ้ำแห่งนี้ เขามองเห็นก้อนหินที่เป็นสีสวยหลากหลายบนผนังและเพดานถ้ำ มีหยดน้ำที่ส่องแสงประกายเป็นสีต่างๆ เหมือนกับเป็นเม็ดอัญมณีเลอค่า ชายหนุ่มเดินมาได้สักครู่หนึ่ง ก็พบว่ามีลำธารที่ไหลลงมา ในผืนถ้ำ เป็นน้ำใสสะอาดไหลฉ่ำเย็นมาก พวกเรา จะเดินไปตามลำธารสายนี้ เพราะมันจะพาเราไปสู่ทางออก ปราโมท จึงเดินตามเคียงข้างสายน้ำ เขามองเห็นฝูงปลาพันธุ์แปลกประหลาดที่แหวกว่ายอยู่ในนั้น มันเป็นปลาเรืองแสงที่ส่องแสงประกายสีเงินและสีทองสลับกันไปมา แหวกว่ายไปตามพื้นท้องน้ำ ดูแล้วงดงามยิ่งนัก เมื่อมันอยู่ในถ้ำแห่งนี้ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็พบว่ามีแสงสว่างส่องออกมาจากทางปากถ้ำ เขาจึงรีบก้าวเดิน จนกระทั่งออกมายืนอยู่ที่หน้าปากถ้ำ แล้วก็รู้สึกดีใจกับทัศนียภาพที่มองเห็น นี่คือดินแดนมหัศจรรย์ นกแก้วพูดขึ้น ชายหนุ่มมองภาพข้างหน้าด้วยความรู้สึกตื้นตัน เพราะเขาไม่เคยเห็นสถานที่แห่งนี้มาก่อน มันเป็นดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาล ท้องฟ้าเป็นสีคราม สลับเลื่อมสลับสีทองไปมา มีเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน หินบางก้อนลอยอยู่กลางอากาศ มีสายน้ำที่ไหลผ่านลงมาจากท้องฟ้า ราวกับเป็นน้ำตกที่ไหลจากสวงสวรรค์ อีกทั้งยังมีต้นไม้ขนาดใหญ่ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ในแต่ละต้นนั้นมีสัตว์รูปร่างประหลาดห้อยโหนไปมา อีกทั้งยังมีสัตว์ปีกที่ดูเหมือนจะบินโฉบเฉี่ยวอยู่ไปทั่ว เมื่อชายหนุ่มได้ลองก้าวลงไปเหยียบในพื้นแผ่นดินนี้ ก็ปรากฏว่ามีทรายสีขาวสะอาดผุดขึ้นมารองรับเท้าของเขาเอาไว้ เขารู้สึกนุ่มสบายเป็นอย่างมาก เมื่อได้ยืนอยู่บนพื้นทรายแห่งนี้ ทันใดนั้นเองก็มีฝูงนกแก้วบินออกมาต้อนรับ นี่คือมนุษย์ใจดี ที่ได้เลี้ยงแตงโมให้กับข้า ข้าจึงพาเขามาให้รู้จักดินแดนแห่งนี้ นกแก้วแนะนำปราโมทให้รู้จักกับฝูงของมัน ยินดีต้อนรับ มนุษย์ที่มีเมตตา ขอให้ท่านจงมีความสุขในดินแดนแห่งนี้เถิด ฝูงนกส่งเสียงต้อนรับแล้วก็กระพือปีกไปรอบๆชายหนุ่ม ราวกับว่าพวกมันดีใจที่ได้เจอมนุษย์ ข้าเองก็ดีใจเหลือเกิน ที่ได้พบกับดินแดนอันวิเศษแห่งนี้ ตามข้ามาเถิด ข้าจะพาท่านไปดูดินแดนแห่งนี้เอง หลังจากนั้นชายหนุ่มก็ได้เดินไปในดินแดนมหัศจรรย์ ทุกก้าวที่เขาเหยียบย่างเข้าไป ทรายสีขาวจะผุดขึ้นมารองรับเท้าของเขาเอาไว้ เหมือนกับว่ามันกลายเป็นถนนที่ถูกสร้างขึ้นมา เมื่อมีมนุษย์เหยียบเข้ามาในดินแดนแห่งนี้ เขาเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่ และพบว่าสัตว์ที่ห้อยโหนอยู่นั้น มีขนยาวรุงรัง หากมองดูดีๆ ก็เหมือนกับลิงในโลกมนุษย์ เพียงแต่ว่ามันมีตาสามตา มีหูที่ตั้งชันเหมือนกับสุนัขจิ้งจอก เป็นอย่างไรบ้าง มนุษย์ ยินดีต้อนรับที่ท่านได้มาถึงที่นี่ ลิงสามตาเอ่ยทักทาย ข้ารู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นสถานที่แห่งนี้ ชายหนุ่มตอบอย่างตื่นเต้น พวกเราคือฝูงลิงสามตา เมื่อก่อนเคยอาศัยอยู่ในโลกมนุษย์ แต่พบว่ามนุษย์นั้นใจร้ายมาก ชอบตัดไม้ทำลายป่าเหลือเกิน พวกเราจึงได้หลบหนีมาอยู่ในดินแดนมหัศจรรย์แห่งนี้ ฝากท่านไปบอกที่เมืองมนุษย์ด้วยเถิด อย่าตัดไม้ทำลายป่าเลย ซึ่งเมื่อชายหนุ่มได้ยินดังนั้นก็รับปากว่าจะนำเรื่องนี้ไปบอกให้ทุกคนได้ทราบ นกแก้วได้นำทางให้ปราโมทเดินต่อไปข้างหน้า สภาพแวดล้อมเริ่มมีความวิจิตรพิสดารมากขึ้น ต้นไม้มีสีสันที่แปลกประหลาด บางต้นเป็นสีเหลือง บางต้นเป็นสีทอง หรือเป็นสีเงิน มีดอกไม้รูปร่าง ที่เหมือนโคมไฟระย้า ส่องแสงสีชมพูเปล่งประกาย อีกทั้งยังมีฝูงแมลง ที่ดูเหมือนผีเสื้อ หากแต่ว่ามีขนาดใหญ่กว่ามาก ปีกของมันส่องแสงเป็นประกาย เหมือนกับกากเพชร บินว่อนไปทั่วทั้งป่าแถบนี้ เขาพบว่าในที่แห่งนี้มีสัตว์ขนาดใหญ่ เป็นฝูงสัตว์สี่ขา ตามลำตัวมีเกล็ดหนาเหมือนเกราะ แต่บริเวณด้านหน้าของมันนั้น มองดูแล้วเหมือนวัว ซึ่งปกคลุมไปด้วยขนสีน้ำตาลอันอ่อนนุ่ม พวกมันกำลังใช้ลิ้นเลียไปตามดอกไม้ต่างๆ ที่ส่องสีสัน เปล่งประกายออกมาอย่างงดงาม เหมือนกับกำลังกินน้ำหวานที่อยู่ในเกสรนั้น นี่คือฝูงวัวดอกไม้ นกแก้วได้แนะนำ พวกท่านกำลังทำอะไรอยู่เหรอ ปราโมทสงสัยจึงเอ่ยถามขึ้น พวกเรากำลังกินเกสรน้ำหวานอยู่ วัวดอกไม้ที่อยู่ใกล้ๆตอบ เมื่อได้กินน้ำหวานจากดอกไม้แห่งนี้ จะไม่รู้สึกหิวเลยเป็นเวลาเดือน ถ้าไม่เชื่อ ท่านก็ลองชิมเกสรดอกไม้นี่ดูสิ เจ้าวัวดอกไม้บอก ปราโมทจึงใช้นิ้วแย่ลงไปในดอกไม้สีชมพู ซึ่งมันมีขนาดใหญ่ เท่ากับกระติบข้าวเหนียวของเขา ภายในนั้นมีน้ำหวานที่ฉ่ำเยิ้ม เขาจึงใช้นิ้วจิ้มน้ำหวานนั้นขึ้นมาแล้วริมรส ปรากฏว่าชายหนุ่มรู้สึกอิ่มขึ้นมาทันที อีกทั้งความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทั้งหลายก็ได้หายไปพลันหมดสิ้น มหัศจรรย์เหลือเกิน ดอกไม้นี้ช่างอร่อยจริง เมื่อท่านกลับไปยังเมืองมนุษย์ ช่วยฝากบอกทุกคนด้วยว่า จงมีเมตตาต่อสัตว์ทุกตัว เจ้าวัวดอกไม้พูด ซึ่งปราโมทเองก็รับปากรับคำ เขาจะนำเรื่องนี้ไปบอกกับทุกคน หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ออกเดินทางต่อ ชายหนุ่มรู้สึกเพลิดเพลินกับสิ่งรอบข้างเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ในดินแดนแห่งนี้ก็มีแต่สิ่งที่สวยงาม มีสายลมเย็นพัดเอื่อย อีกทั้งกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าก็ฟุ้งกระจายไปทั่ว จนกระทั่งพวกเขาเดินมาถึงบริเวณที่เป็นลำธารแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้มีเพียงน้ำแห้งขอด ปราโมทได้พบว่ามีสัตว์รูปร่างคล้ายปลาอยู่ตัวหนึ่ง มันมีเกล็ดเป็นสีรุ้ง แต่ใบหน้าของมันนั้นกลับดูเหมือนหญิงสาว มีแผงคอเป็นสีทอง ที่ครีบของมันมีนิ้วมืออยู่5 นิ้วเหมือนกับคน ปลาตัวนี้กำลังนอนหายใจพงาบ อยู่บนผืนลำธารที่ตอนนี้มีน้ำเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย ท่านจงช่วยข้าด้วยเถิด ปลาตัวนั้นร้องตะโกน เกิดอะไรขึ้นกับท่าน ข้าออกมาว่ายน้ำเล่นในที่ลำธารจนไม่รู้ว่าได้เวลาน้ำลงแล้ว ก็เลยติดอยู่ที่นี่ แล้วจะให้ข้าช่วยอย่างไร ไม่ไกลจากนี้จะมีบึงใหญ่อยู่ ขอท่านเมตตาช่วยนำข้าไปส่งที่บึงนั้น ได้สิ งั้นข้าจะนำท่านไปส่งที่บึงแห่งนั้น หลังจากนั้นปราโมทก็ได้ใช้มือทั้งสองข้าง ประคองปลารูปร่างประหลาดขึ้นมา ซึ่งเจ้าปลานั้นก็นอนแน่นิ่งอยู่ในมือของชายหนุ่มแต่โดยดี เมื่อเดินออกไปได้สักครู่ ก็พบว่าตรงช่วงท้ายของลำธารที่แห้งขอกนั้น มีบึงหนองน้ำสีมรกตใสสะอาด ดูแล้วช่างสวยงามตระการตายิ่งนัก ชายหนุ่มจึงปล่อยปลาตัวนี้ลงในน้ำอย่างแผ่วเบา ขอบคุณท่านมาก ขอให้ท่านจงรออยู่ที่นี่ก่อน ข้าจะไปบอกเพื่อนๆ หลังจากนั้นไม่นานฝูงปลาในบึงจำนวนมาก ก็ได้ว่ายมาหาชายหนุ่ม ซึ่งเขาก็ยืนอยู่ที่ริมฝั่ง พร้อมกับนกแก้ว ซึ่งนกแก้วก็ได้บอกว่า นี่คือบึงมรกตในดินแดนมหัศจรรย์ สัตว์ทุกตัวมาดื่มน้ำที่นี่ ปลาก็ได้อาศัยอยู่ที่นี่ร่วมกัน ช่างเป็นบึงที่สวยงามเหลือเกิน ชายหนุ่มมองไปบนผืนน้ำ มีดอกบัวขนาดใหญ่ที่สามารถห่อหุ้มคนเอาไว้ได้อย่างง่ายดาย ดอกบัวนั้นมีหลากหลายสีบานสะพรั่งอยู่เหนือน้ำ ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวลไปทั่ว ฝูงปลาทั้งหลายได้ว่ายเข้ามาหาปราโมท ซึ่งเป็นภาพที่งดงาม มีปลาหลากหลายสี บางตัวก็สามารถบินขึ้นมาในอากาศได้ มันกางปีกแผ่สยายเหมือนนกอินทรี แต่บางตัวนั้นก็ส่องแสงประกายเป็นสีรุ้งเลื่อม ออกมา บางตัวก็มีรูปร่างเหมือนงู แต่มีขนปกคลุมไปทั่วร่างกาย ขอบคุณท่านมนุษย์ผู้นี้ ท่านผู้ใจดี ที่ได้ช่วยเพื่อนของเรา ปลาที่บินมา เอ่ยกับชายหนุ่ม พวกเราดีใจมากที่มีมนุษย์มาเยี่ยมในสถานที่แห่งนี้ ปลารูปร่างเหมือนงูบอก สะบัดหางไปมาด้วยความดีใจ เมื่อท่านได้กลับไปที่เมืองมนุษย์แล้ว ขอให้ท่านจงบอกกับทุกคนว่า ให้ช่วยกันรักษาแม่น้ำลำธาร เพราะทุกชีวิตต้องอาศัยอยู่ที่นั่น ปลาบินตัวหนึ่งพูดขึ้นมาบ้าง เมื่อปราโมทได้ยินดังนั้น เขาก็รับปากว่าจะนำเรื่องนี้ไปบอกกับทุกคนให้รู้ หลังจากนั้นนกแก้วก็ได้พาปราโมทไปดูสถานที่ต่างๆในดินแดนมหัศจรรย์แห่งนี้ ชายหนุ่มรู้สึกอิ่มเอมใจกับสิ่งที่ได้พบเป็นอย่างมาก จนในที่สุดนกแก้วก็ได้บอกกับเขาว่า ถึงเวลาที่เขาจะต้องกลับไปโลกมนุษย์ ซึ่งปราโมทก็เข้าใจดีว่าเขาต้องกลับไปที่บ้าน มีงานที่ยังต้องทำอยู่ เพราะเขาได้ทิ้งงานในไร่นามาทั้งวัน หากไม่ไปทำต่อก็คงไม่ได้ ข้าดีใจมากที่ได้เดินทางมายังสถานที่พิเศษแห่งนี้ มันช่างมหัศจรรย์เหลือเกิน มาเถอะท่าน ข้าจะนำทางท่านกลับบ้านเอง นกแก้วพูดขึ้นแล้วก็บินนำทางไป ทั้งสองได้เดินย้อนไปทางเก่า ในระหว่างทางนั้นก็มีบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ออกมาแสดงความร่ำลาอาลัย เพราะพวกเขาดีใจที่ได้มีเพื่อนมนุษย์มาเยี่ยมเยือนในสถานที่แห่งนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่มนุษย์คนไหนจะได้เข้ามาในดินแดนมหัศจรรย์แห่งนี้ได้ เว้นแต่ว่าบุคคลผู้นั้นจะมีจิตใจเมตตาจริงๆ ขอให้ท่านจงได้แวะมาเยี่ยมเยียนพวกเราอีก ฝูงลิงสามตาพูดขึ้น พวกเราชาวดินแดนมหัศจรรย์ยินดีต้อนรับมนุษย์ผู้ที่มีใจดีอย่างท่านเสมอ จงไปเล่าเรื่องในดินแดนแห่งนี้ให้พวกเพื่อนของท่านได้ฟังนะ วัวดอกไม้พูดขึ้นบ้าง ปราโมทได้โบกมือล่ำลา พร้อมกับรอยยิ้ม แล้วก็พูดว่า ถ้ามีโอกาส ข้าจะมาเยี่ยมพวกท่านบ่อยๆ ขอให้พวกท่านจงรักษาตัว และมีความสุขมากๆ ชายหนุ่มกล่าวด้วยรอยยิ้ม ในที่สุดนกแก้วก็ได้นำทางปราโมทกลับมายังกระท่อมของเขา ซึ่งหลังจากนั้น ชายหนุ่มก็ได้นำเรื่องราวและเหตุการณ์ผจญภัยอันแสนวิเศษนี้ ไปเล่าให้กับทุกคนในหมู่บ้านได้ฟัง ซึ่งชาวบ้านก็ชอบใจเรื่องราวที่ปราโมทได้พบเห็นมาเป็นยิ่งนัก ซึ่งชายหนุ่มก็ได้พิสูจน์ความจริงให้ชาวบ้านเห็นว่า เขาไม่ต้องกินอะไรเลย หลังจากนั้นเป็นเวลา1 เดือน เพราะได้กินน้ำหวานเกสรดอกไม้จากดินแดนมหัศจรรย์ ตามที่ฝูงวัวดอกไม้ได้แนะนำให้เขากิน ตลอด1 เดือนนั้น ปราโมทรู้สึกอิ่ม และมีเรี่ยวแรงทำไร่ทำนาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เรื่องราวที่เขาได้พบเจอกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อไปอีกยาวนานในหมู่บ้านแห่งนี้ สิ่งที่ชายหนุ่มได้ค้นพบนั้น ไม่ใช่แก้วแหวนเงินทอง หากแต่เป็นมิตรภาพความเมตตาจิตใจเอื้อเฟื้อที่มีต่อเพื่อนสรรพสัตว์ด้วยกัน ซึ่งสิ่งนี้เองที่มีคุณค่ายิ่งกว่าสมบัติใดๆ ทุกชีวิตทั้งคนและสัตว์ควรอยู่ด้วยความรักถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ภายหลังจากนั้นชาวบ้านในหมู่บ้านโพนทองก็ล้วนแล้วแต่มีจิตใจต่อสัตว์ทั้งหลาย พวกเขาดูแลป่าไม้ให้เขียวขจี ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ทำความสะอาดแม่น้ำลำธารให้ใสสะอาด รักษาสภาพแวดล้อม เอาใจใส่สัตว์เลี้ยง รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำให้หมู่บ้านโพนทอง มีความสุขเหมือนกับได้อยู่ในดินแดนมหัศจรรย์ ทำให้ทุกชีวิตได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และเมื่อมีโอกาส ปราโมทก็จะกลับไปยังดินแดนมหัศจรรย์เพื่อเยี่ยมเพื่อนๆของเขาอยู่เสมอ ซึ่งที่นั่นบรรดาสรรพสัตว์ของดินแดนมหัศจรรย์ก็ยังรอต้อนรับมนุษย์ผู้ที่มีจิตใจดีอยู่เสมอๆ